สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ เราก็ได้มีโอกาสได้มารับรองนะคะ ท่าน <coughs> ประธานนะคะที่ปรึกษาคณะทำงาน รับเรื่องราวร้องทุกข์ด้านกฎหมายของประชาชนวุฒิสภานะคะ ท่านพลอากาศตรีนะคะณัฐอัต ถวิลหวังนะคะ แล้วก็พร้อมคณะนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็ได้มี ท่านผู้ใหญ่จากทางจังหวัดนะคะ มาสมทบเนาะ ซึ่งพอลลี่ก็ <laughs> ได้ขออนุญาตท่านเพื่อที่จะบันทึกภาพนะคะ แต่ว่า ก็จะมีท่านสจนะคะสจ มาร่วมรับประทานอาหารในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ คือข้างบนนี้ก็คือ จะมีท่านผู้หลักผู้ใหญ่มากมายนะคะ ก็เลยลงมาทำคลิปให้ FC นะคะ ได้รู้ว่าวันนี้เรามาทำอะไรเนาะคือ ท่านเสท่าน ได้ ปฏิบัติงานในเชิงรุกนะคะ ออกมาพื้นที่เพราะว่า ทางเราได้ ยื่นร้องเรียนไปนะคะ ว่าทางกกอกกกตูมนะคะ ได้มีปัญหาในเรื่องของ ที่ดินเนาะ ในเรื่องของที่ดินนะคะ ท่านอยู่นู่นนะคะ อยู่ในห้องกระจก <laughs> เดี๋ยวเราออกมาคุยกันก่อน อุ้ยลมแรงมากพี่น้อง ก็ ตอนนี้ท่านก็ได้รับเรื่อง ร้องทุกข์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ทางท่านประธานนะ ก็ได้รับเรื่องแล้วนะคะ แล้วก็จะเอา เรื่องเข้าสู่ สภาในวันที่ 4 มกราคมนี้นะคะ ก็เลย เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะคะ ที่ มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มี คนที่รับเรื่องร้องทุกข์ออกมาพื้นที่เองอะนะคะ พูดถึงคือออกมารับเรื่องถึงสถานที่จริง คือท่านมาท่านไม่ได้มาแบบเป็นทางการนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำการต้อนรับที่แบบยิ่งใหญ่เนาะ ที่จริงแล้วถ้า ท่านบอกว่าท่าน มาแบบว่ามาแบบ เชิงรุกค่ะ เพื่อที่จะเห็นสภาพ แล้วก็ พื้นที่ที่จริงๆอะค่ะคือไม่ต้องมีการ เขาเรียกอะไรไม่ต้องมีการผักชีโรยหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ <coughs> เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังคุยกับท่านสจ.อยู่นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ท่านก็จะเข้า พบผู้ว่านะคะผู้ว่าราชการจังหวัดของมุกดาหารนะคะ ค่ะ ส่วนหน้าที่ของพอลลี่กับช่างตั้มก็ไปรับท่านจากสนามบินนะคะแล้วก็พาไปที่ หมู่บ้าน กกตูมกกกอกนะคะไปดูพื้นที่จริงอะนะคะแล้วก็ นำท่านมาส่งที่พักแล้วก็พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวต้องรอเข้าไปพบผู้ว่าด้วยกันนะนี่ก็คือเป็นการร้องเพื่อสังคมนะคะเพื่อคนในชุมชนนะคะไม่ได้ทำเป็นเพื่อส่วนตัวนะ ในที่ของพอลลี่นี้ยื่นเรื่องเป็นส่วนตัวไปแล้วนะคะแต่ว่าในเรื่องของคนในหมู่บ้านเนี่ย บางท่านอาจจะบางคนอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีความรู้หรือว่า อาจจะไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีอะไรแบบ หลายๆอย่างนะคะก็เลยอยากให้มันเกิดประโยชน์เรื่องนี้เกิดประโยชน์กับคนในหมู่บ้านหลายๆคนนะคะคือ <coughs> ในพื้นที่ของกกตูมกกกอกแล้วก็อีกหลายๆหมู่บ้านนะคะจะเป็นพื้นที่เดียวกันคือมีใบ ครอบครองแต่ไม่ใช่ใบกรรมสิทธิ์นะคะเป็นใบครอบครองสคเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ออกโฉนดยังไม่ได้ออกเป็นใบกรรมสิทธิ์นะคะก็ณ โอกาสนี้ก็เลยท่านก็เลยจะมาช่วยเหลือนะคะ มาช่วยเหลือในเรื่องของ คน เขาเรียกอะไรอะ ในหมู่บ้านอะที่ไม่ได้ยื่นเหมือนพอลลี่นะคะที่ไม่ได้ยื่นเป็นส่วนตัวเหมือนพอลลี่นะคะที่เป็นตาสีตาสาชาวบ้านธรรมดานะคะ ก็ได้เก็บรวบรวมเอกสารหลักฐาน คนที่มีสคนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็รับเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ นำโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะคะคือนายลิขิตนะคะ เชื้อคนแข็งนะคะเป็นผู้มอบเป็นผู้ยื่นเรื่องนะคะ ก็อันนี้เป็นการ ร้องเรียน เขาเรียกอะไรร้องเรียนเพื่อประโยชน์นะเพื่อประโยชน์ต่อสังคมจริงๆนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ สั่งอาหารอยู่นะคะเดี๋ยวพอทานอาหารเสร็จเราก็จะเข้าที่พักกันนะคะ ก็สำหรับคนที่ถามว่าพอลลี่กับช่างตั้มหายไปไหนก็คือมาทำภารกิจนี้นะคะ <coughs> ก็ เขาเรียกอะไรรับรองนะคะรับรองท่านเสเนาะ ท่านก็มีตำแหน่ง เป็น ประธานนะคะที่ปรึกษาคณะทำงานรับเรื่องร้องทุกข์นะคะด้านกฎหมายของประชาชนนะคะวุฒิสภานะคะค่ะ ท่านก็จะ ลองเอาเรื่องนี้เข้าไปในสภาดูนะคะว่า ประชาชนที่อยู่กกตูมกกอกนี้ก็มีจำนวนเยอะเหมือนกันที่ถือสค1ไว้แต่ ยังไม่ออกโฉนดนะคะยังไม่ได้ออกเป็นโฉนดนะคะก็สำหรับ ในส่วนของ ที่ของมอลลี่ที่มันเป็นข้อพิพาทอยู่นั้นเราทำเป็นส่วนตัวนะคะเราทำเป็นยื่นเรื่องส่วนตัวไปแล้วนะคะค่ะก็รอ เจ้าหน้าที่ที่ดินออกมารังวัดนะคะก็มีการนัดกันแล้วนะคะ ค่ะแต่ในส่วนที่เราทำในวันนี้นะคะก็คือเพื่อคนในหมู่บ้านทั้งหมดนะคะเพื่อคนในหมู่บ้านทั้งหมดที่มีสคแล้วก็ที่ ถือครอบครองสคมาแต่ว่ายังไม่ได้ออกโฉนดนะคะนี่คือเป็นผลประโยชน์วงกว้างเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติเนาะได้ให้เกียรติลงมาพื้นที่ด้วยตัวของท่านเองอะนะคะแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ให้เราได้รับรองท่านนะคะ สำหรับช่างตั้มแล้วก็พอลลี่นะคะถือว่าเป็นเกียรติมากนะคะตอนนี้ก็ท่านกำลังคุยกับท่านสจ.อยู่พรุ่งนี้ก็จะเข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ไม่ได้หายไปไหนนะคะมาทำภารกิจเนาะภารกิจสำคัญนะคะอีกภารกิจหนึ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติจริงๆอะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ